จบจากบดินทร์ก็ก็คือไปเรียนที่ม.รังสิตก่อนสองปีอาจารย์ยะก็เหมือนเห็นแววเขาไปช่วยซ้อมกีฬามหาลัยเหมือนเห็นเราอะค่ะเห็น basic เราหรือว่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันก็เหมือนว่าเรียกเราเข้าไปทดสอบก่อนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเข้าแคมป์ทีมชาติเลยให้ให้แบบไปไปซ้อมดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าตัวเองได้เข้ามาซ้อมทีมชาติก็คือคือไม่อยากเข้าเลย คือตอนแรกเลยนะคะคือไม่อยากเข้าเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ระบบมันเป็นยังไงแล้วก็เราไม่เคยเข้ามาเล่นมาซ้อมกับพวกพี่เขาเหมือนด้วยความกลัวของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอ้ยไม่อยากเข้าแล้วก็ยังมีมาซ้อมบ้างไม่มาซ้อมบ้างนะช่วงแรกๆนะคะที่ที่แบบเขาให้เข้าไปซ้อมทีมชาตินะคะทัวร์นาเมนต์แรกที่ติดทีมชาติน่าจะเป็นพินเซตคัพแข่งที่โคราชค่ะแต่ว่ายังเป็นตัวสำรองอยู่แต่ว่าคือเราก็ติดไปในนามทีมชาติแล้วค่ะใช่คืออาจารย์ยะก็น่าจะเห็น basic เราในเรื่องการรับเสิร์ฟแล้วก็ด้วยปีนั้นพี่วรรณาก็ไปเล่นลีกต่างประเทศหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจก็เลยแบบเรียกเราเข้าไปตรงนั้นนะคะแล้วก็พอปีต่อมาก็คือเหมือนเหมือนตำแหน่งลิเบโร่เขามีการเปลี่ยนกติกาใหม่ก็คือมีได้สองคนค่ะ เราก็เลยได้ได้อยู่ในตรงนั้นนะคะปรับตัวยากค่ะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนคือมันต้องใช้ความเร็วมันแบบ การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันต้องดีอะค่ะแต่คือด้วยสรีระของเราอย่างเงี้ยคือเราอ้วนอ้วนคือถ้าแบบ insert ภาพไปคือก็คือก็คือแบบอ้วนเลยน้ำน้ำหนักเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะถ้าดูแล้วก็คือไม่คิดว่าจะแบบ จะจะมาเป็นลิโบได้ค่ะ เราเริ่มต้นจากศูนย์เราไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆเขาเราเข้ามาแล้วเรามาเล่นกับคนเก่งโดยที่เราไม่ได้เก่งเลย เราก็คิดแล้วว่าโอเคเราจะทำให้พี่ยอมรับในตัวเราให้ได้ว่าเราก็สามารถไปกับพี่ได้ อย่างเข้ามาตอนแรกค่ะคือ คือหนูไม่เคยผ่านประสบการณ์ทีมชาติหรือว่าหรือว่าไปแข่งต่างประเทศอะไรมาเลยอยู่ๆหนูก็ได้เข้ามาหนูก็พยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นแล้วก็แบบให้ให้ทุกคนยอมรับได้อะค่ะว่าโอเคเราสามารถเล่นเป็นตำแหน่งลิเบโร่ได้อะค่ะ คือทุกคนก็จะคิดว่าคนตัวเล็กก็จะเป็นลิเบโร่แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะอาจจะเป็นคนตัวสูงหรือว่าอาจจะเป็นคน เอ่อน้ำหนักเยอะก็ได้อ้วนก็ได้ถ้าทุกคนมีความสามารถหนูว่าสามารถเล่นตำแหน่งลิเบโร่ได้การอ่านบอลเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วอันนี้คือแบบคือตำแหน่งของลิเบโร่เลยค่ะ ที่มาเล่นทีมชาติหนูถือว่า เป็นเกียรติของครอบครัวหนูทำให้พ่อแม่หนูมีความสุขที่สุดแล้วเท่าที่หนูทำได้แล้วก็ให้ชื่อเสียงให้งานให้เพื่อนให้เพื่อนร่วมทีมที่ดีมีประสบการณ์หลายๆอย่างเหมือนเวลาเราไปแข่งเราก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วยเราไปต่างประเทศด้วย เรามีเงินจากวอลเลย์บอลแต่เราก็แลกมาด้วยการอดทนที่เราฝึกซ้อมอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณวอลเลย์บอลเลยจริงๆที่ทำให้เรามีวันนี้แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็วันนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ